กรีนี่เคยเป็นแชมป์นะครับของสมาคมมวยไทยก็ท่าน ร้อยคุณหนุ่มเดินสายพี่หนุ่มบางกะดีครับให้ห้าสิบครั้งชนะหนึ่งร้อยครั้งแพ้ห้าสิบครั้งครับ
โอ้
บูสุกสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัส
ยุบไม่ยุบครับตามกันเลยนะครับนี่คู่เอกช่วงแรกนะครับยกที่สองนิรันดร์หนุ่มเดินสายหนุ่มบางกะ
ถ้าเพชรนิรันดร์เผลอนี่จังหวะ
ยังสูสีคู่ขี้ใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้อยู่ที่ว่า
แม้ว่าทั้งคู่นี่ถือว่าท่าทรหดยอดแม่ไม่นอนนะครับ โดยเฉพาะแม่ไม้มวยไทยอ้าวเกี่ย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 วแม่ยังคืนไม่ได้ครับปล่อยออกก่อนเลยครับ
ขอบคุณคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมพร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้ออกมาเบียดปล้ำในตีกันแล้วนะครับโอ้เพชรสองคมเองชนชวนทะเลาะนะครับตีนะครับโอ้อาวุธมวยดูความหลากหลายของเพชรสองคมนะครับมีลูกขวางลูกแทงไล่แขนแล้วก็ตีโต้ครับ
อ่ะไม่อยากจะปล่อย มีช่องไฟครับเพราะว่าเพชรสองคมนี่ก้านคอแกเด็ดเด็ดเลยนะครับอ้าวติดตัวครับเพชรนิรันดร์เรือยครับงูเหลือมอ้าวมาดูใครตีใครครับตีเข่ากันแลกเข่ากันตั้งแขนดันสู้ตีไปเพชรสองคมเพชรนิรันดร์เด้งขวาไปครับ อ่าเน้นหนักเลยครับอ้าวขึ้นคอได้ขึ้นคอได้ชิงเหลี่ยมจับกันอยู่ครับอ้าวตีไปครับเพชรสองคมเพชรนิรันดร์ครับ
ขวานคนละเล่มว่าของใครครับของใครจะสับโชะเข้าเป้าก่อนกันเอาไหนเข็นเด้งตีเพชรสองคม
อ่ะมาครับอายุเป็นเพียงตัวเลขเหลือกันต่ออ่าใครจะหมดใครจะหมดก่อนการตีไปครับอ่ามายังมันใกล้ไปนิดนึง
มาออกมาออกมานี่ครับคืนด้วยขวาอ่าตอนนี้ โอ้โหแล้วเดี๋ยวเชื่อว่ายกต่อไปครับมาเกมเดือด กุ้งเผา Talk of the Town Organizer หัดใหญ่พร้อมด้วยน้ำจิ้มดับลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยแล้วก็คุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับทีมงานสั่งเดินแล้วนะครับเพชรสองคม พยายามจะเบียดจะปล้ำในแต่ว่าเพชรนิรันดร์เองก็เข่าอาชีพต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมด้วยหรือเปล่าโอ้โหดักแทงสวยนะครับพอแทงซ้ายไปเพชรนิรันดร์ก็แทงซ้ายโต้คืนเหมือนกันโอ้ออกอาวุธกันกันแล้วครับเก๋าเกมด้วยกันโอ้ดูจังหวะความแข็งแรงเอาละครับเริ่มจะเบียดจะเร่งนะครับทีมงานนั้นสั่งเดินอย่างเดียวแต่เป็นเพชรนิรันดร์ที่ชิงเดินก่อน
อ่ะพยายามจะล็อกขึ้นคอครับเพชรนิรันดร์อ่าตีได้ไม่ได้ยกนี้ว่ากันว่าเป็นยกหากินของเพชรสองคมครับ
เดินเดินถึงตัวเพชรสองคมโอ้ยดูครับแหมวะแข้งเมื่อสักครู่นี้เกือบได้ลุ้นครับ
เสียงเชียร์ก็ยังรออยู่นะครับต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับตอนนี้พยายามจะเบียดไม่รู้มาจากไหนนะครับพยายามจะฮึดนะครับโอ้ เดินออกแข้งขวาสวยๆไหลดอกแล้วครับ
อ่ะแม่มีหลายก๊อกครับอย่าประมาทครับอย่าประมาทครับหักล้มไปด้วย
มาเสียงเชียร์ไปแล้วโอ้โหดึงหลบแล้วก็คืนเอ้ามา ติงครับ
เอาละครับยกนี้นี่สถานการณ์ก็ถือว่าชิงดำนะครับ ไม่ถอยแล้วเหมือนกันนะครับเพชรนิรันดร์ก็พยายามจะเดินเบียดกดแขนสู้นะครับ
ใครครับเดินหาครับแข้งขวาครับเพชรสองคมอ่าขวางไว้ขวางไว้ตีได้ไหมขวางไว้
โอ้โหนี่ครับ มาเอ้านายมาตอนนี้วงในดีครับวันนี้ชนะคะแนนเพชรสองคมศิษย์เจริญทรัพย์ไปแบบสุดมันเลยครับนี่ยินดีด้วยนะครับเพชรนิรันดร์อ่ะวันนี้